สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นสิงคโปร์นะครับหุ้นสิงคโปร์ของวันที่5นะครับ5ตุลาคม 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคให้ทุกท่านนะครับหุ้นสิงคโปร์จะมีทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมาลงให้ทุกวันทุกวันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้าง เด่นนะครับเด่น4 5 6นะครับเน้นที่4กับ5นะครับรอง6นะ4 7 4 8 4 9 4 0 5 7 5 8 5 9 5 0ตัวรองคือ6นะ ลูดวิ่งนะครับลูดวิ่ง4เน้นที่4กับ5รอง6นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนชุดวิน4 5 7 8 9 0รอง6นะครับก็มีตามนี้ พิจารณานะครับก่อนนำไปใช้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวี